สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องโตเกียวนอน้ำชาแนล มาพร้อมกับการทำขนมโตเกียวนะคะทุกคน เป็นช่องที่แบบว่าทำขนมโตเกียวขายอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรแบบนี้ปกติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีการมาพากย์ใส่เสียงใส่อะไรกันทีหลังนะคะทุกคน เราขายจริงมีหน้าร้านนะคะ ขายอยู่ที่เกาะสมุยค่ะทุกคน ไส้ที่กำลังทำนี้เป็น ไส้รวมปูอัดนะคะ เรากำลังใส่ปูอัดนะคะ พอดีเราใส่ไข่ลงไปแล้ว แล้วก็ใส่ปูอัดนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ราคา 20 บาทค่ะทุกคน เราใส่ไข่ลงไปแล้ว เราก็ใส่ปูอัดตาม นะคะ ส่วนอีกไส้หนึ่งข้างๆกันก็เป็นพริกเผาหมูหยองค่ะ ทาพริกเผาลงไปแล้วก็ใส่หมูหยองตามค่ะ อันนี้รวมปูอัดเราก็ใส่หมูสับนะคะ ลงท้ายไปนะคะ 2 แผ่นบนเตานี้ตกแผ่นละ 20 บาทค่ะ 40 บาทนะคะ ออเดอร์นี้ที่ลูกค้าสั่งนะคะ พอแป้งสุกได้ที่แล้วค่ะ เห็นไหมคะทุกคนสีสวยมาก สีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ไม่ไหม้ค่ะ แป้งกรอบอร่อยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะ